เริ่มผืนที่ 5 ค่ะ อันนี้คือ doily เป็น Centerpiece แบบ ดอก doily เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 18 พค.เหลืออีก 2 แถวก็เสร็จแล้วค่ะ นี่แถวที่ 8 แถวที่ 9 จากลายนี้ doily ได้สีม่วง doily doily ทำขยายไปอีก 2 แถวตรงนี้นะคะ ประมาณวันนี้ก็เสร็จแล้ว ผ้าปูโต๊ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เอาไปซัก ต้องเอาไปซักก่อน ยังใช้เลยไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เรียบ จะเห็นว่า เราต้องรีดให้มันเรียบ ก่อนถึงจะสวย จะ ทำ ดูวิธีรีดกันนะ ก่อนอื่นก็พรม น้ำยา รีดผ้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็หาผ้า ที่มัน ไม่หนามาก อาจจะเป็น ผ้าพันคอก็ได้ เอามา ปิดไว้อย่างนี้ เอามาปิดไว้ เอามาวางทับไว้ แล้วค่อยรีด ไฟอ่อนๆ ค่อนข้างไปทางแก่ รีดไปอย่างนี้ นี่ปิดมิดเลย ลองมาดูก่อนว่าเรียบไหม ลองมาดูกันนะคะว่าเรียบไหม ส่วนนี้รีดเรียบไปแล้ว แต่เมื่อกี้ตรงชายตรงนี้มัน ยังงออยู่นิดหน่อย ก็ รีดใหม่ เอาผ้าทับลงไป แล้วก็รีดใหม่อีกทีนึง ค่ะ รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียบ กว่าก่อน รีด น่าดูสวยงามโต๊ะแบบ
ผ้าปูโต๊ะ
Centerpiece ผืนที่ 5 เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากรีด แล้วก็จะ เรียบสวยงาม